สวัสดีค่ะ คุณสบายดีไหม ฉันคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงอ่านพระคัมภีร์มอร์มอนกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ฉันอ่านได้ตื่นเต้น เราต้องอ่านหนังสือของนีไฟฉบับที่สิบหกนะ โอเค เราจะเริ่มกับความสรุปนะ คนชั่วรับความจริงได้ยาก บุตรของลีไฮแต่งงานกับอ่าแต่งงานกับธิดาของอิชมาเอล เลียโฮนาชี้ทางของพวกเขาในแดนทุรกันดารข่าวสารจากพระเจ้า เขียนไว้บนเลียโฮนาเป็นครั้งคราว อิชมาเอลได้ครอบครัวของท่านพร่ำบ่นเนื่องจากความทุกข์ประมาณหกร้อยถึงห้าร้อยเก้าสิบสองปีก่อนคริสตกาลโอเค ข้อหนึ่งและบัดนี้เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ หลังจากข้าพเจ้านีไฟพูดกับพี่ๆข้าพเจ้าจบแล้ว ดูเถิดพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้า เจ้าประกาศเรื่องยุ่งยากแก่เรา เกินกว่าเราจะสามารถทนได้ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าพูดเรื่องยุ่งยากต่อต่อต้านคนชั่วตามความเป็นจริง และคนชอบธรรมนั้นข้าพเจ้ารับรอง และเป็นพยานว่าพวกเขาจะได้รับการยกขึ้นในวันสุดท้าย ดังนั้นคนผิดรับความจริงได้ยาก เพราะความจริงบาดพวกเขาถึงส่วนลึกที่สุด และบัดนี้พี่ๆข้าพเจ้าเมื่อใดที่พี่ชอบธรรมและเต็มใจจะสดับฟังความจริง และใส่ใจต่อความจริง เพื่อพี่จะดำเนินชีวิตอย่างซื่อตรงต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อนั้นพี่จะไม่พร่ำบ่นเพราะความจริง และกล่าวว่าเจ้าพูดเรื่องยุ่งยากใส่เรา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้านีไฟกระตุ้นพี่ๆข้าพเจ้าด้วยความขยันหมั่นเพียรจนสุดความสามารถ ให้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขานอบน้อมถ่อมตนต่อพระพักตร์พระเจ้า ถึงขนาดว่าข้าพเจ้าเกิดปีติและมีความหวังอย่างยิ่งในพวกเขาว่าพวกเขาจะเดินในวิถีแห่งความชอบธรรม โอเคแป๊บเดียว